สร้อยเงินสร้อยทอง ให้หรอก ไปเคี้ยวมัน มันไข่อยู่ เพิ่นวางไข่อยู่ สุเขาปี้แล้วเหรอ ปี้จนเพิ่นไข่นั่นเหรอ ปล่อยให้เพิ่นไข่บ้างกัน นะลูกเนาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวข้าดูข้าดูได้ข้าดูได้ ข้าไม่ได้ทำร้ายข้าไม่ได้ทำร้าย เออวางไข่ลูก เออวางไข่วางไข่เออเออเออเคเคเค ข้าทักมาได้วางไข่เนาะ วันนี้วันดี สิบเจ็ดกุมภา วาเลนไทน์เพิ่งผ่านมานะลูกเนาะ ไข่ไข่เยอะๆไข่เยอะไข่ที่นี่ก็ได้ เนาะ รองรางไว้ให้ก็ไม่ไข่อะเลือกตรงนี้ก็แล้วแต่เจ้า เนาะ โอเค เจ้าเลือกที่ไหนดีก็โอเค ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากันเนาะ เลือกที่ไหนว่าดีก็ แล้วแต่เจ้า ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน